บทที่ห้าเปิดหูเปิดตา บทสนทนาระหว่างเยี่ยนอ๋องกับคนตระกูลเย่ดำเนินไปได้สักระยะ ครอบครัวตระกูลเย่ก็ได้รับอนุญาตให้ออกไป ทุกคนต่างเดินออกมาด้วยความงุนงง เย่หลิงเฟิงรู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอก แต่งานเทศกาลหลังจากนั้นก็ไม่สนุกแล้ว ในใจนึกอยากออกไปจากที่นี่เร็วๆ ดังนั้นตอนที่ได้กลับถึงจวน เขาก็รีบเปลี่ยนเสื้อผ้า ไม่รอให้บิดาไหวตัว ร่างบางก็รีบเผ่นไปหาเหล่าบรรดาเพื่อนเสเพลทันที เมื่อไปถึงหอสุราที่คุ้นเคย คนยังมากันไม่เท่าไหร่ เย่หลิงเฟิงก็กรอกสุราเข้าปากโดยไม่สนใจผู้ใด เหล่าบรรดาคุณชายเสเพลต่างหันมามองหน้าเขาก่อนจะหัวเราะครืน พวกเราเพิ่งเริ่มกันเอง เจ้าจะรีบร้อนไปไหน เย่หลิงเฟิงถอนหายใจอย่างเหนื่อยหน่าย ทิ้งตัวลงนั่งข้างไปอี้เฉินบนเสียงขุ่น โดนที่บ้านลากไปร่วมงานของพวกขุนนางไม่พอ ยังต้องเข้าเฝ้าเยี่ยนอ๋อง พิธีรีตองข้ายิ่งจำไม่ค่อยได้อยู่ เกิดทำอะไรพลาดขึ้นมา มีหวังถูกบิดาเฆี่ยนตาย แถมอยู่ต่อหน้าองค์ชายตั้งนานสองนาน อึดอัดจะแย่ บรรดาเพื่อนๆต่างมองหน้ากัน ก่อนคนหนึ่งจะกระตุกยิ้ม เอ่ยถามด้วยน้ำเสียงอยากรู้อยากเห็น แล้วทำไมเจ้าถึงอึดอัดเล่า หรือว่าเยี่ยนอ๋องทำอะไร อย่างไรก็เป็นการพูดถึงตระกูลที่มีอำนาจมากสุดในแคว้น พวกเขาจึงลดเสียง พูดคุยกันอย่างกระซิบกระซาบ แม้แคว้นฉีจะเปิดกว้างให้วิจารณ์เชื้อพระวงศ์ได้ แต่พวกเขาไม่อยากหาเรื่องใส่ตัว เพราะแค่นึกสนุกปากเสียหน่อย ก็เปล่า ข้าแค่รู้สึกว่าท่านอ๋องมองข้าแปลกๆ เย่หลิงเฟิงขมวดคิ้วก่อนจะพูดต่อ ข้าไม่ใช่สตรีเสียหน่อย จะมองอะไรนักหนา คำพูดของเขาทำให้เพื่อนทั้งกลุ่มต่างระเบิดเสียงหัวเราะทันที เย่หลิงเฟิงยิ่งงงหนัก อะไรของพวกเจ้า มีอะไรน่าขันขนาดนั้น มีใครไม่รู้บ้างว่า องค์ชายสี่โปรดบุรุษรูปงาม ไปอี้เฉินโอบไหล่เขา พูดด้วยน้ำเสียงกลั้วหัวเราะ <laughs> เจ้าช่างไร้เดียงสาเสียจริง คุณชายเล็กกระพริบตาปริบๆ ที่บ้านของไปอี้เฉินทำเครื่องหอมส่งเข้าวังไม่น้อย นับเป็นคนที่รู้เรื่องของเหล่าบรรดาองค์ชายมากกว่าทุกคนในที่แห่งนี้ ชายหนุ่มยิ้มเจ้าเล่ห์ เจ้าน่ะความรู้สึกช้า เย่หลิงเฟิงยิ่งฟังยิ่งไม่เข้าใจ เขาขมวดคิ้วหนักขึ้นกว่าเดิม เอาเถอะไม่ต้องคิดมาก อย่ากังวลไปเสียเปล่า คืนนี้ข้าพาเจ้าไปเปิดหูเปิดตาดีกว่า เย่หลิงเฟิงยังไม่ทันได้ตั้งคำถามอะไรเพิ่มเติมก็ถูกไปอี้เฉินลากออกจากหอสุรา ทิ้งพวกเพื่อนเสเพลที่โอดครวญว่าอยากตามมาด้วยเช่นกันไว้เบื้องหลัง เดินเพียงไม่กี่คืบก็ถึงหอสุราอีกที่หนึ่ง ตอนแรกเย่หลิงเฟิงยังอดแปลกใจไม่ได้ ก็เป็นหอสุราในย่านเริงรมย์เหมือนกันจะต่างกันตรงไหน ที่นี่ห้ามคนนอกเข้า ข้าพาผู้ติดตามมาได้คนเดียว คืนนี้เจ้าจะได้เปิดโลกเสียหน่อย ไปอี้เฉินว่าขณะเดินพาเขาเข้าไป หอสุราแห่งนี้อยู่ไม่ไกลจากที่ประจำของพวกเขานัก แต่เพราะทางเข้าคับแคบ เย่หลิงเฟิงเลยไม่เคยให้ความสนใจ นึกไม่ถึงว่าหลังประตูจะมีทางเชื่อมไปถึงท่าน้ำส่วนตัว นาวาขนาดใหญ่ลำหนึ่งจอดอยู่ริมท่า ลำเรือสร้างจากไม้เนื้อดี เคลือบเงาสะท้อนแสงจากโคมแดง ซึ่งแขวนอยู่เรียงราย นี่เป็นลักษณะเฉพาะของหอสุราในย่านนี้ ไปอี้เฉินหันมายิ้มกว้าง โชคดีจริง พวกเรามาถึงตอนเรือกำลังจะออกจากท่าพอดี เย่หลิงเฟิงมองเรือลำใหญ่ตรงหน้าอย่างแปลกใจ เรือบุปผาหรือ เย่หลิงเฟิงพอรู้ลักษณะของเรือประเภทนี้มาบ้าง เป็นหอนางโลมชั้นสูง เพียงแต่เรือประเภทนี้ไม่ค่อยเปิดรับคนนอก เขาจึงเพิ่งเคยมาครั้งแรก ในเมืองหลวงมีสถานที่ดีๆไม่น้อย แต่อันนี้พิเศษหน่อย ไปอี้เฉินกระซิบบอกเขา ขึ้นไปเถอะ เจ้ามากับข้าทั้งที ที่สนุกสนุกแบบนี้ รับรองเจ้าลืมไม่ลงแน่ๆ <laughs> เย่หลิงเฟิงรู้สึกว่าคำพูดของไปอี้เฉินฟังดูชอบกล แต่เขาไม่ได้คิดอะไรมาก เดินขึ้นเรือพร้อมกับอีกฝ่าย พอเหยียบย่างขึ้นไปได้เพียงครู่เดียว บรรยากาศรอบตัวก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ทางเดินประดับด้วยโคมไฟบางตา ยิ่งเดินก็ยิ่งมีเพียงแสงสลัว แต่พอมองออกว่าที่นี่ถูกตกแต่งอย่างพิถีพิถัน มีเสียงหัวเราะดังขึ้นเป็นระยะ เพียงแต่ยิ่งเดินเข้าไปลึกเท่าไหร่ เสียงที่เล็ดลอดออกมา ยิ่งฟังดูประหลาด จนเย่หลิงเฟิงอดถามขึ้นมาไม่ได้ ที่นี่มันอย่างไรกัน เดินเข้าไปก่อนเถอะ ไปอี้เฉินหัวเราะร่า ผลักหลังร่างบางเบาๆ แล้วพาเดินเข้าไปลึกกว่าเดิม ประตูบานหนึ่งถูกเปิดออก เบื้องหน้าคือห้องโถงกว้าง ภาพตรงหน้าทำให้คุณชายเล็กตระกูลเย่ยืนตัวแข็ง ในที่แห่งนี้ แขกแต่ละคนต่างมีบุรุษในอ้อมแขน กอดรัดลูบไล้กันอย่างไม่อายฟ้าดิน เย่หลิงเฟิงตกใจจนพูดไม่ออก นี่มัน อะไรเล่า เจ้าเพิ่งเคยเห็นหรือ แคว้นฉีเปิดกว้าง ไม่ยึดติดขนบธรรมเนียมเดิมๆ เรื่องบางเรื่อง ตราบใดที่ไม่พูดกันในที่แจ้ง อยากทำอะไรก็ทำได้ตามใจ ด้วยเหตุนี้ หอสุราจึงไม่ได้จำกัดเพียงแค่หญิงคณิกาเพียงอย่างเดียว แต่ยังมีเหล่าชายงามที่พร้อมมอบความสำราญให้แก่ผู้มาเยือน ไม่ว่าจะเป็นบัณฑิต พ่อค้า หรือแม้แต่ขุนนางในราชสำนัก ไปอี้เฉิน หัวเราะพลางกระตุกแขนเสื้อเขา หอเหลียนฮวาต่างจากที่อื่นนิดหน่อย เลยพาเจ้ามาเปิดหูเปิดตา หรือว่าแค่นี้ก็ไม่กล้า เย่หลิงเฟิงชะงัก เขาไม่ใช่คนที่ยอมให้ใครมากล่าวหาว่าขี้ขลาดได้ง่ายๆ ถึงแม้ในใจเริ่มนึกอยากกลับจวนขึ้นมาแล้ว แต่เพราะคำพูดของเพื่อนทำให้คุณชายเล็กยืดอกก่อนตอบด้วยน้ำเสียงดื้อดึง ทำไมข้าจะไม่กล้า แม้ปากจะพูดอย่างนั้น แต่สิ่งที่เย่หลิงเฟิงเห็น กลับทำให้เขากลืนไม่เข้าคายไม่ออก ภายในห้องโถงหรูหรา มีชายหนุ่มหน้าตางดงามหลายคนกำลังถูกเปลื้องผ้า ถูกกระทำหยาบโลนลามกกันต่อหน้าอย่างไร้ยางอาย ถึงเขาจะเคยไปหอนางโลม แต่ล้วนทำกันในห้องส่วนตัว ไม่เคยพบเจอภาพอุจาดบาดตาต่อหน้าเช่นนี้ นี่ยังเป็นกลุ่มและยังเป็นระหว่างบุรุษ เสพสังวาสกันราวกับติดสัตว์ เย่หลิงเฟิงเบิกตาแทบถลนออกจากเบ้า เมื่อเห็นบุรุษผอมบางตัวขาวผู้หนึ่ง ถูกคนทั้งกลุ่มตรึงแขนขาไว้บนโต๊ะ มีองคชาตอยู่ในปาก ส่วนท่อนล่างก็ถูกบุรุษอีกผู้หนึ่งสอดใส่เข้าทางทวารหนัก ยอดอกยังถูกบุรุษอีกคนโลมเลีย แล้วในห้องโถงนี้ไม่ใช่มีแค่กลุ่มเดียว ท่าพิสดารมากมายที่เขาเคยเห็นในหนังสือวังวสันต์ ไม่คิดว่าสามารถทำได้จริงก็ได้มาเห็นในที่แห่งนี้ เสียงครางกระเส่าดังขึ้นเป็นระยะจนรู้สึกแสลงหู ผู้คนในห้องมัวเมาไปกับตัณหาไม่รับรู้การมาของเขาเลยแม้แต่น้อย มาเห็นภาพการสมสู่เยี่ยงสัตว์เช่นนี้ไม่นับเป็นการเปิดโลก แต่มาให้เสียสายตามากกว่า มุมปากเย่หลิงเฟิงกระตุกขึ้นอย่างดูแคลน ข้าไม่ใช่พวกต้วนซิ่วและไม่นึกชมชอบการทำอนาจาร ทนอยู่ได้ไม่นาน น้ำเสียงของเย่หลิงเฟิงก็แสดงออกชัดเจนว่าไม่พอใจนัก เปิดหูเปิดตาของเจ้าคือสิ่งนี้เนี่ยนะ ไปอี้เฉินยิ้มประจบ ไม่เคยลองแล้วจะเข้าใจอะไร ของแบบนี้เจ้าต้องลองดูก่อน เย่หลิงเฟิงไม่สนใจ ครั้งนี้ไม่ว่าจะถูกชักจูงยังไงก็ไม่อาจยั่วยุเขาได้อีก ให้ตายก็ไม่คิดเข้าร่วม ไปอี้เฉินหว่านล้อมอยู่นานก็ไม่เป็นผล ชายหนุ่มหันมามองเขาด้วยใบหน้าเสียดาย แต่ไม่นานก็เปลี่ยนท่าทีแล้วยกสุรามาให้ เจ้ามันไม่รู้จักของดี คุณชายสกุลไปตัดพ้อก่อนเดินนำไปอีกทาง เรือบุปผาลำนี้วนรอบแม่น้ำอินหลัวเพียงหนึ่งชั่วยามก็ขึ้นฝั่ง เจ้าดื่มรอไปก่อนแล้วกัน เมื่อยกไหสุราขึ้นดม สุรากลิ่นหอมนับว่าเป็นของดีอยู่บ้าง เย่หลิงเฟิงเบือนหน้าหนีจากภาพเบื้องหน้า คิดไปหามุมสงบเพื่อรอเวลาเรือขึ้นฝั่งก็ได้ ภาพติดตาที่เห็นเมื่อครู่ทำให้เขารู้สึกไม่ดี สีหน้าคนถูกกระทำแลดูเจ็บปวดมากกว่าเสร็จสม ที่ตรงนั้นของบุรุษมันใช่เอามารองรับการกระทำเช่นนั้นได้หรือ เขาไม่ได้มีรสนิยมชอบความเจ็บปวด แม้เย่หลิงเฟิงจะใช้ชีวิตอย่างเสเพล แต่เขาไม่ใช่คนกินไม่เลือก ในใจนึกอยากออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด แต่เมื่อลองหันไปมองนอกหน้าต่าง เรือบุปผาก็แล่นออกจากท่าไปแล้ว เห็นเพียงแสงไฟจากริมฝั่งที่ค่อยๆห่างออกไปทุกที